คนเรามันก็ต้องหยาบคายบ้างอะแต่ว่าในเมื่อมันแต่ในเมื่อมันอยู่ในจุดที่มันอยู่ในจุดที่ทุกคนจ้องมองเราอยู่ เราก็เราก็ไม่ได้หยาบคายแบบออกสื่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเสียงที่มันควรจะได้ยินมันก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้ มันก็เป็นแค่ภาพที่ให้คนจินตนาการต่อกันเอง อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยดูดเสียงตัวเองอัตโนมัติไปเลย
ใช่ดูดไปเลย วันนี้ค่ะมาเปิดตัวพ
ยำยำ
รีเซนเตอร์คนใหม่ ยำยำสูตรเด็ด แซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านค่ะ
มันมีความเหมือนเรายังไงบ้างสำหรับอันนี้เออ
เออ
ก็น่าจะเด็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ทั้งเด็ดทั้งซีดเลยเหรอคะพี่
เด็ดเฉยๆก็ได้ค่ะหนู
เออเออ
ซีดมากเดี๋ยวโรคกระเพาะถามหา
จริงๆนักร้องอย่างเราการกินยำยำกินอะไรอย่างนี้มันมันช่วยยังไงบ้างคะตอบโจทย์ยังไงบ้างกับความสุขสบาย
เออ
จริงๆโบเป็นคนชอบทานเส้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เส้นยำๆก็ไม่เหมือนกับเส้นอย่างอื่นเลย
อ่า
ก็คือมีความเหนียวนุ่ม
อ่า
แบบไม่ว่าจะลวกยังไงมา ก็คือรอด
อ่า อ่
อืม
อร่อย
เรื่องของรสชาติก็คือแบบว่าตอบโจทย์
า
อันนี้ถูกใจถูกใจส่วนตัวเลย
ทุกรสชาติเลยเออ
ทานจนไม่ทานอย่างอื่น
มัน
เออ
อันนี้เรื่องจริง
เออ
จริงๆจริงๆวันนี้มาเปิดตัวเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปู
ค่ะ
อ่า
จริงๆ แต่ว่าจริงๆมีรสที่ชอบอยู่ ก็คือ
อ่า
spicy lobster ค่ะ
อ่ารสใหม่ทั้งสองรสเลย
แต่ คือจริงๆเราควรจะตอบว่าเราชอบรสที่เปิดตัว แต่เราก็ชอบรสนี้เหมือนกัน แต่อีกรสมันเกินต้านมากค่ะ คือหนูทานทุกวันค่ะ
อ่า ค่ะ
ฝาก
อ่ะฝากแล้วกันค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะโบกี้ก็ขอมาฝากยำยำสุดเด็ดไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ต้องลองรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
อืมอ่ะถามถามถึงความสำเร็จของของคอนเสิร์ตของโบกี้ก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับความภูมิใจของเรา
ค่ะ จริงๆมันเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ โบไม่เคยโบไม่เคยวาดฝันว่าตัวเองจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเอง คือถ้าให้พูดจริงๆโบเป็นคนแบบว่าไม่ได้มั่นใจขนาดที่จะแบบต้องจัดอะไรที่แบบงานใหญ่ๆแล้วเป็นงานที่เป็นของเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าก็มีความกดดันตัวเองสูง แล้วก็อยากให้มันออกมาแบบทัชผู้ชมที่สุดโดยที่เป็นตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันมีช็อตกลั้นน้ำตาเยอะเลยเหมือนกัน
สุดๆ
เออ
แต่เราก็ทำให้พี่กระเทยน้ำตาแตกกันได้เลย
<laughs> น้องกระเทยก็น้ำตาแตกเองเหมือนกัน
อ่า คือคิดไว้อยู่แล้วไหมว่าจะต้องมีซีนนี้เกิดขึ้นสำหรับเรา
ตอนแรกจริงๆคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนแบบว่า
พยายามจะกั้น
จริงๆเป็นคนแบบว่าถ้าร้องเพลงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนของการทำงาน แต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าหนูก็เป็นคนใช้อารมณ์ร่วมในการทำงานเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงหนูวีนนะ แต่หนูหมายถึงว่าหนูใช้อารมณ์ของตัวเองสร้างผลงานขึ้นมา แล้วเวลาร้องอ่ะบางทีมันก็หยุดไม่ได้ที่มันจะมีอารมณ์นี้ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆหรอ นี่เวทีนี้เป็นของเราจริงๆแล้วทุกคนมาเพื่อดูเรา ในระหว่างร้องก็ไม่หยุดคิดเลยอะคิดเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ตอนแรกว่าจะยังไงก็ห้ามร้องอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำตาไหลแล้วมันเลอะแล้วมันแบบ
ไม่สวย
มันมันไม่สวย <laughs> เราแต่งหน้ามาแปดชั่วโมงไม่ได้
อ่า
อย่างเอออย่างวันนั้นที่อินยิ่งกว่าเพลงก็คือบรรยากาศจากแฟนๆที่มา
ที่เขามา support เรา
ใช่ค่ะ
เออ
คือมันโอ้โหรู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วจริงๆที่
วันนั้น
อืม
ที่แบบเกิดมาแล้วเราได้รับสิ่งนี้จากแฟนๆนะคะ
หลังหลังเวทีหลังจากที่จบไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับมันมันมันจบไปด้วยอะไรอ่ะ
มันจบไปด้วยมันเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย สุดๆ แบบว่าเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนกันแล้วทุกคนแบบทำงานเต็มที่มากทั้งแสงสีเสียงรวมถึงแบบสไตล์ลงสไตลิสต์แต่ละคนคือเบื้องหลังคือมันมากจริง ๆ เพราะว่ามันต้องเป็นการทำงานร่วมกัน แล้วก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวหลาย ๆ อย่างที่แบบเป็นปัญหาสุขภาพที่แบบเขาก็ต้องควบคุมเราก็ต้องควบคุมเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสุดๆ
สำหรับโบกี้เองความพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
อ่าจริง ๆ ถ้าโบตอบโบก็คิดว่าร้อยไหมอะเออไม่รู้อะไม่รู้ตอบตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ว่าพอใจอย่างมาก
ใช่ครับ
ในชีวิตค่ะ
สมแบบได้ดั่งใจความลานตาที่ตั้งใจไหม
จริงๆจริง ๆ หนูตั้งใจทำงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรไว้เลยว่า ว่าจะต้องมีผลตอบรับยังไงเพราะว่าหนูไม่กล้าวางหรือฝันอะไรไว้เลย
ไม่ได้คาดหวัง
เพราะว่ากลัวฝันไปแล้วมันพอมันไม่เป็นจริงแล้วคนที่เป็น perfectionist มันรู้สึกแบบเอ้ยทำไมฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยแบบไม่หวังอะไรเลย ก็คือหวังแค่ว่างานจะเสร็จตามที่เราต้องการ แล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่มาฟังจริง ๆ เพราะว่าเราไม่ได้คิดในแง่ว่าเราต้องเป็นยังไง แต่เราคิดในแง่ว่าคนฟังอยากฟังอะไรจากเราด้วยค่ะ
แต่หลังจากที่คอนเสิร์ตจบไปดราม่าไม่จบค่ะมีเรื่องดราม่าเรื่องเรื่องเรื่องชุดของเรา
จะมีตามมาหลายๆอย่าง
เอ่อดราม่าชุดใช่ไหมคะจริงๆ
เออโบอยากจะ บอกอะไรบ้าง
จริง ๆ ก็ต่างความคิดเห็นก็ <laughs> หนูก็ไม่รู้หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดเนี่ยมันไม่ใช่แต่งแบบสักแต่ฉันจะโป๊จะโป๊อะมันมองข้ามความโป๊หรืออะไรอย่างนั้นไปแล้ว หนูมองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นศิลปะ แล้วทุกขั้นตอนของกระบวนการคิดอะมันถูกคิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วนสุดๆ ทั้งในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของลักษณะในการใส่แล้วก็ถอดสะดวกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าหนูอยู่เหนือ หนูอยู่เหนือคำดราม่าไปแล้วอะหนูหนูโอเคนะที่ที่แบบจะมีการเอ่อความเห็นมีทั้งชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็แล้วแล้วแต่คนอะไรเงี้ย
แสดงว่าเตรียมใจในการรับดราม่าในครั้งนี้มาไว้ไว้
ไม่ไม่ได้เตรียมใจอะไรเท่าไหร่ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้เอาจริงก็ไม่รู้จะต้องคิดอะไร เพราะว่าเรารู้เจตนาของเราดีว่า ว่าสิ่งที่เราสรรสร้างมาแล้วก็ฝึกซ้อมกับมันเนี่ย ขนาดชุดเนี่ยยังต้องซ้อมในการใส่หรือถอด เพื่อจับเวลา เวลาใส่ชุดเรามีแบบบางเพลงใส่แค่ต้องถอดหนึ่งวินาที บางเพลงต้องถอดสามวินาทีอย่างที่วิธีการที่จะถอดอ่ะมันคือถูกกระบวนการคิดเรายอมเป็นหินเพื่อเรายอมกรองแต่ละอย่างอ่ะ ให้คนดูดูมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอ่อใครดราม่าเชิญค่ะ
มันมันไม่บั่นทอนเราใช่ไหม
ค่ะ
มีนอยไหมตอนนั้น
หนูไม่ค่อยนอยนะ หนูรู้สึกว่า หนูถ้านอยหนูรู้สึกหนูจะนอยกับความผิดที่หนูคิดไว้แล้วว่า สิ่งนี้เราทำไม่เต็มที่อะแต่ว่าสิ่งนี้เราเต็มที่มากๆแล้วถูกคิดในกระบวนการต่างๆมาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าจริง ๆ ทุกอย่างมันเป็นศิลปะ คือหนูไม่ได้มายืนแก้ผ้าแล้วก็เออดูนี่ศิลปะไม่ใช่ แต่ว่าทุกอย่างมันถูกกระบวนการคิดที่มันมีความเหมาะสมในรูปแบบของหนูระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่านี่ก็คือคอนเสิร์ตหนู ใช่ เพราะฉะนั้นดราม่าเลย
โบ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 
เรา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 มีส่วนช่วยออกแบบด้วยไหม
ค่ะก็จริงๆจริงๆต้นตอความคิดเอาจริงในความในความยุ่งยากของทุกคนเนี่ยมันเกิดจากหนูเอง <laughs> หนูเป็นคนแบบว่าอยากให้ถอดชุดระหว่างเพลงเพื่อแบบหนูหนู แบบ research มาว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูหนูนอกจากดูและแบบฟังเพลงแล้วก็ยังอยากเห็นชุดด้วยก็รู้สึกว่ามันคงจะดีถ้าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์ในลูกเล่นกิมมิคของชุดที่ถอดได้เลยแต่ยังสวยอยู่ใส่ทับมันหลายๆชั้นแล้วก็ถอดทีละอันเพื่อ คนจะได้เห็นตั้งแต่ลุคที่มันสง่างามลุคกลางๆแบบมีความแบบมีความ glam จนถึงลุคสุดท้ายที่มีความเซ็กซี่นิดหน่อยแต่ก็ยังมีกิมมิคของความลันตาอยู่ค่ะ
โบว่ามันโป๊ไปไหมอ่ะ
โป๊เหรอ
ตอนที่ใส่ตอนที่ใส่เรา
เอ่อ จริงๆก็มีการ save ในทุกขั้นตอนของชุดนะคะว่าเอ่อจุดไหนที่มันดูโป๊ไปเราก็ไม่ใช่สักแต่ว่าเฮ้ยเราจะโชว์ตรงนี้จะโชว์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีการคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้วค่ะแล้วก็ถามว่าโป๊ไปไหม จริงๆหนูว่าเรื่องเสื้อผ้ามันเป็นการเคารพในสิทธิส่วนบุคคลถ้าเราแต่งตัวอย่างที่ไต่ตองมาแล้วแล้วก็ แต่งตัวแบบที่มีกาลเทศะในแต่ละพื้นที่อ่ะอันนี้หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ ปกติของสังคมโดยเฉพาะนี่คือการขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะเออเราคงไม่ได้ใส่อะไรที่มันมิดชิดมาทั้งตัวขนาดนั้นด้วยความด้วยการดีไซน์เนาะแล้วก็ นั่นแหละคิดว่าคิดว่าคนเราอ่ะ ควรเคารพในการ แต่งตัวแล้วก็การตัดสินใจของผู้อื่นเพราะว่า คนเราบางทีแบบว่าเสื้อเนี่ยเราใส่เสื้อเหมือนกันใส่กางเกงเหมือนกันใส่รองเท้าเหมือนกันแต่ทำไมคนอื่นมองว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออจริงๆก็ ก็ขอบคุณในทุกความคิดเห็นค่ะ นั่นแหละเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคิดเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ โอเครับได้ถ้าจะมีถ้าจะมีคนวิจารณ์หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า เรารู้เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ประมาณนั้นค่ะ
ได้เห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะแบบว่าที่เขามาเมนต์ในไอจีเรา
มันก็มีคอมเมนต์หลาย ๆด้านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเรื่องนี้ค่อนข้างแบบโบค่อนข้างโอเคมากๆแล้วเพราะว่าโบคิดว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจโคตรๆในการที่จะคิดขั้นตอนนี้มาแล้วเพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะเราเราก็แบบไม่ได้อยากไปโป๊สุดๆต่อหน้าคนดูขนาดนั้นเราก็ในชีวิตประจำวันโบก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นไปสถานที่ราชการหรือไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่คิดว่าคิดว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
เหมือนเราก็ออกมาตอบกลับ
ตอบกลับ
หลายคนอ่านปาก
อืม
อ่า
จริงๆจริงๆไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจะตอบตอบแบบนั้นแต่ว่าจริงๆมันเป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะสมเพราะว่าโบเหมือน
จังหวะมันได้
<laughs> มันเป็นมันเป็นตอนนั้นโบคือเหมือนโบกะจะทำคลิปที่แบบว่าเริ่มทำคลิปเป็น อี พี ต่างๆเพื่อเล่าถึงเบื้องหลังของในแต่ละขั้นตอนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสียงเรื่องชุดเรื่องสไตลิสต์หรือว่าเรื่องเวทีเรื่อง stage หรือว่าเรื่องทุกเรื่องที่ดีไซน์เกี่ยวกับคอนเสิร์ตมาเพราะว่าโบคิดว่าเบื้องหลังอะโบเป็นคนชอบถ่ายทุกอย่างไว้อยู่แล้วแล้วก็พอมันมีดราม่าเรื่องชุดพอดีแล้วโบก็ทำคลิปอันนั้นไว้พอดีก็แบบว่าอ๋อ
อ่า
<laughs> เป๊ะเลย
มันมีฟุตเงี้ยเหรอ
มีหนูเก็บฟุตทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่ประชุม
อ่า
เบื้องหลัง
แรกๆใช่ค่ะทุกทุกวิถีทางที่จะทำได้เลย
อืม มัน มันพูดว่าอะไรอ่ะโบ
แต่ชาวเน็ตเขาเก่งนะเขาอ่านเขาอ่านปากเก่งมากเลย
อ่านอ่านปาก
อ๋อหมายถึงคลิปคลิปไหนคะ
อ่านเหรอ คลิปอ่านปาก
ทำไมพี่ไม่ไปดูคลิปที่มันอธิบายว่า ว่าการดีไซน์แต่ละชุดเป็นยังไงบ้าง
อ่
มันมี
แต่คุณพี่เลือกที่จะดูคลิปสั้นๆ
า
เออ
ภายในเวลาสามวินาที
แฟนๆเขาก็แบบว่าอยากรู้ว่าเราอ่ะคลิปพูดว่าอะไร
มันไฮไลท์ไงงั้นน่ะ
อ๋อ
มันไฮไลท์เลย
มันไฮไลท์เลย
ไหนลองทำปากให้พี่ดูหน่อย
ค่ะ
คุณอะไร
อ่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อมันมันยังไงครับ
อันนั้นจริงๆไม่ไม่ไม่ได้เป็นด่าใครนะคะ อันนั้นจริงๆเหมือนเป็นเป็นมีมเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะถ่ายพอดีเพื่อนช่างหน้าช่างผมสนิทกันแล้วกำลังถ่ายแบบกำลังถ่ายโบสวยๆพอดีแล้วเขาเหมือนเล่นมุกแบบเล่นมุกบูลลี่กันอะ
อ่
อ่
แล้วเราก็โดนบู
า
า
ลลี่เราก็หยุดหยุดดิอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าเราเราไม่
อ่าอยากกินข้าวผัดพอดี
คนเรามันก็ต้องหยาบคายบ้างอะแต่ว่าในเมื่อมันแต่ในเมื่อมันอยู่ในจุดที่มันอยู่ในจุดที่ทุกคนจ้องมองเราอยู่เราก็ เราก็ไม่ได้หยาบคายแบบออกสื่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเสียงที่มันควรจะได้ยินมันก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้ มันก็เป็นแค่ภาพที่ให้คนจินตนาการต่อกันเอง อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยดูดเสียงตัวเองอัตโนมัติไปเลย
ใช่ดูดไปเลย
เออ
ถือว่าชาวเน็ตเก่งเก่ง
ออกไปเลย
เออ
กว่าเราเพราะว่าเขาจะ
แต่ตอนแรกก็ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะสนใจอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหน้าหนูนั้นอ่ะมันสวยดี
อ๋อ
<laughs> รู้สึกว่าเหมือนเป็นเป็นคลิปที่หนูอยากได้หน้าตัวเองในลุคนั้นในห้องแต่งตัว แต่ว่ามันดันพูดแบบนั้นไง <laughs> แล้วมันก็ แล้วก็คลิปนั้นแบบคนก็จะโยงว่าดราม่าด่าด่าเรื่องชุดหรือเปล่าจริงๆคลิปนั้นลงตั้งแต่ยังไม่มีดราม่าเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็พูดฮาๆเฉยๆ เพราะว่ามันมีการล้อกับชุดอันนั้นกันในในกลุ่มเพื่อนๆกระเทยว่าแบบว่าเนี่ยแกแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีผู้ไม่มีหญิงแท้ที่ไหนเขาแต่งแบบนี้กันหรอก
อ่
อ่า
มีแต่กระเทยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันอะไรอย่างงี้
า
เป็นถูกที่
อ่า
ใช่
ถูกจังหวะไปเฉย
ใช่แล้วเราก็เลยเอามาเล่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีความหมายแฝงอะไรค่ะ
จากเรื่องทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดมันยังไม่เคยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลยถ้ามันย้อนกลับไปได้โบยังคิดว่าอยากจะแต่งตัวแบบนี้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอยู่ไหมคะ
แต่งตัวแบบนั้นเลยค่ะ เย็บกันเกือบตาย จะไม่ใส่ได้ยังไงพระจงพระจันทร์โบกี้ไลอ้อนเย็บกันทีละตัวอักษรพี่พี่สไตลิสต์แบบว่าตาแตกของจริง เพชรนี่เหมามาหมดสำเพ็ง
ๆอ่า
เพราะฉะนั้น ให้โอกาสหนูเถอะค่ะ
อ่า
มันคือความตั้งใจ
อ่าให้โอกาส
หนูขอโอกาส
เออ
<laughs> อ่า